ครับคุณลุงครับ
ครับ
เดินทางมาอย่างไรครับผมเนี่ย
ออกกรุงเทพครับผม
จากกรุงเทพ
ครับ
วันนี้มาชมคอนเสิร์ตอันนี้เวทีที่เมื่อคืนเราก็เจอที่หน้างาน
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
เออ <laughs> เป็นยังไงครับวันนี้มากับใครครับวันนี้
คนเดียวครับผมสายเดียว
มาคนเดียว ถามหน่อยเมื่อคืนเนี่ยที่วัดอะไรเมื่อกี้เราไปเมื่อคืนเนี่ย เออ
วัด
เอองานเมื่อคืนน้องเป็นไงบ้างเมื่อคืนไปฟังหน้าเวทีแบบสดๆแล้วเป็นยังไงบ้าง อืม อืม นะครับจำชื่อวัดไม่ได้พี่ลุง <laughs> กำลังดูชื่อวัดนะครับว่าวัดอะไร อ่ะไม่เป็นไรลุงเราจำได้แล้ว อ๋อมีหางบัตรอ๋อนี่แหละบัตรเมื่อคืน
แบบ
อ๋อ
วัดอะไรนะ
อืม เป็นยังไงไปฟังหน้าเวทีเล่าให้ฟังหน่อย อันนี้เป็นครั้งแรกไหมที่เราไปฟัง
ผมไป หลายที่แล้ว
ไปหลายที่แล้ว แล้วเสียงเมื่อคืนบรรยากาศการร้องเพลงน้องเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ก็ดีครับผม แบบเสียง น้องเขาน่าฟังอ่ะ
เสียงน่าฟัง ไปกี่เวทีละ
ผมเมื่อก่อนก็ไม่มาหรอกนี่ก็แบบ
อืม
เมื่อก่อนก็ดูแต่ใน <laughs> ครับ
ใน YouTube ครับผม
ก็อะไรอ่ะไป
เวทีแรกที่ไหนที่ไป
แค่เหรอนู่นน่ะไองาน พุ่มพวงอ่ะ
อ๋อทับกระดาน
ครับ
คือหมายความว่าตอนนั้นคือเรารู้จักน้องตั้งแต่รายการดวลเพลงชิงทุนมาแล้ว
ใช่ใช่
แล้วน้องมาที่วัดทับกระดาน
ใช่
เราเลยตั้งใจไปที่วัดทับกระดาน
ครับไปดูผม
ไปดู
ชอบ
นะครับ
ชอบฟังเสียง
อืม หลังจากนั้นมีโอกาสแล้วก็ตามมาฟังเสียงหน้าเวทีแบบสดๆแล้ว
ครับ แล้วก็
ฮะฮะ
แต่ที่จริงอะผมว่าต้นข้าวกับสอนสุพรรณเนี่ยผมว่ามันเข้ากันนะ
อืมเข้ากัน
เข้ากันแบบดนตรีแล้วมัน
ดนตรีกับ เสียงร้อง วันนี้เมื่อวันนี้ก็เดินทางมา รอหน้างานโอ้ยกี่โมงเนี่ย มาถึงกี่โมงแล้วเนี่ย
อ๋อผมมาถึงนี่เหรอ5 โมงกว่า
โอ้11 โมง
ครับ
โอ้สุดยอดเลยครับเมื่อคืนก็อยู่ที่โน่น เมื่อที่ตะคลี แล้วที่ห้างได้ไปเมื่อวัน
ที่ ห้างผม ไปทำงานก่อนนะ
อืม
ตอนแรกก็กะจะไปที่ห้างแหละครับ
ก็เลยไม่ทันทำงานไม่เสร็จ ก็เลยมาชมที่ตาคลี แล้วก็เกิดความประทับใจ ฟังแล้วทำให้หน้ามีออร่า เพราะว่าเสียงเพลงน้องบำบัดจิตใจ
<laughs> ใช่
โอ้ตอนนี้
ความ สุขเล็กๆน้อย
เออ ถ้าไม่รักจริงก็คงไม่มาถึงขนาดนี้เนาะ
ๆครับ
รักในเสียงเพลงของน้อง
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
หลายคนผมไปนู่นที่บางระกำอ่ะ หลายคนมากันนครไทยอะไรเงี้ยเชียงรายอะไรเงี้ยอุตรดิตถ์อะไรเงี้ย คือมารอตั้งแต่บ่าย
แต่นี่เมื่อกี้เห็นรถป้ายเขามาแล้วรถตู้ ตั้งใจ
อ๋อ
ตั้งใจมาดู
อืมเอาสุดท้ายนี้ นะครับ มีอะไรฝากถึงพ่อพ่อแม่แม่ FC ไหมฮะ ว่าเราเนี่ยมาดูแล้วเป็นยังไง มีอะไรฝากบอกไหมฮะ
ไม่มีครับ
ในหน้าเวทีเสียงน้องดีมาก
ครับ
เออดีกว่า ใน YouTube
มันเรียกว่า ถ้ามาฟัง น้องต้นข้าวร้องกับสอนสุพรรณนะครับรับรองจะติดใจ
รับรองจะติดใจ
ครับ
เหมือนผม ไปเกือบจะไปทุกเวทีตอนนี้มารออย่างนี้เลย นะฮะ อายุเท่าไหร่แล้วครับขอทานโทษนะครับ
ผม
ฮะ
70แล้วนะ
70แล้วเหรอฮะโอ้ยังวัยรุ่นอยู่เลยเนี่ย <laughs> เออ โอ้อายุ70แล้วนะครับนี่ฮะมาตามมาฟังเพลงเนาะ ของน้องหลายเวทีแล้วเมื่อคืนก็เจอกันที่ตาคลี
ครับ
วันนี้ก็ บ้านหมี่
ที่โลกผมก็ไป
อืม ครับครับเอาขอบพระคุณครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นแฟนคลับ FC เมื่อคืนนั่งอยู่ข้างๆผม เหมาโต๊ะ200เลยนะเมื่อคืนนั่ง ข้างๆนะครับ เอานี่ครับบรรยากาศหน้างานพาพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับมาดูที่วัดพุน้อย ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ บรรยากาศเนาะ ตอนนี้นะครับที่วัดพุน้อยนะครับ เขาบอกว่าเวทีอยู่ตรงนี้ป๊าดนะฮะ อ๋อ นี่ครับอ๋อทางเข้าอยู่ตรงนี้ โอ้นู่นเวทีอยู่ตรงโน้นนะครับนู่น นะเวทีอยู่ตรงโน้นนะครับ นี่ครับทุกคนครับโอ้ นี่ครับอ่ะ ก็ FC นะครับ ที่เดินทางมารอฟังคุณลุงอายุ70นะเมื่อกี้ คุณยาย ก็อายุมากนะครับเมื่อ EP ที่แล้ว ก็ชอบในน้ำเสียงของน้องนะครับ เนี่ยศรสุพรรณโชว์โอ้เขาตั้งเวทีอ๋อเป็นไม่ใช่ฟอรัมวงนะเป็นเวทีกับเวทีคอนเสิร์ต นะฮะ เวทีตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้เขาตั้งเวทีไวเหมือนกันนะ move จากไหนนะ จากตาคลีมาที่นี่เลย เนี่ยครับบรรยากาศหน้างานนะครับกับช่อง YouTube มานาสตอรี่นะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC มาถึงแล้วหน้างาน นะครับเจอ FC นะฮะที่อยู่หน้างาน เราก็ถามไทย สอบถามเนาะ ผมรู้สึก <laughs> ทำไมถึงตาม ทุกงาน บางทีสวบางทีท่านหลายท่านก็เกษียณพอเกษียณก็ว่างๆนะมีเงินมีทอง ก็หาความสุขนะครับ นะพอเกิดความประทับใจ หลงไหลในเสียงเพลงนะฟังแล้วมีความสุขเนาะ ก็ตามทุกเวทีนะครับ ที่น้องไปทำการแสดง นี่ฮะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนนี้ หน้าเวทีศรสุพรรณโชว์ นะครับ วัดพุน้อย ลพบุรีครับทุกคนครับ ครับเป็นบรรยากาศหน้างานครับวัดพุน้อยวันนี้วันที่ 24 เนาะงานเขามี 3 วัน เมื่อคืนรู้สึกว่าจะมีลิเก คืนลิเก วันนี้ก็ ศรสุพรรณกับน้องต้นข้าว